คำมั่นสัญญาที่เราได้ให้ไว้สองสามเรื่องที่สำคัญ คือจะไม่เอาเรื่องการเจรจาเขตแดนเนี่ยเป็นเรื่องการเมือง หรือว่าใช้เป็นเรื่องการเมืองภายใน
ครับ
นะเอามาสาดโคลนมาด่าทอกัน ให้ถือว่าการเจรจาเขตแดนนี้ให้ถือว่าเป็นในระดับของเทคนิค ฝ่ายการเมืองเพียงแต่ให้การสนับสนุน แล้วก็นอกจากนั้นแล้วการร่วมมือเราจะทำ ทุกเรื่อง วัฒนธรรมการศึกษา การแพทย์อะไรต่างๆ เหล่านี้ทำในกรอบของทวิภาคีกับในกรอบของพหุภาคีให้ต่างๆ เหล่านี้ด้วยแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนแล้วก็จรรโลงอาเซียน ตั้งแต่ความเห็นชอบต่อกฎบัตรอาเซียนจนกระทั่งมาตั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
ครับ
นะอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ร่วมมือกันมาด้วยดีไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร
อืม
อาจจะมีกระทบกระทั่งที่ชายแดนบ้างมันก็ไม่เกิน 48 ชั่วโมง
ครับ
นะฮะแล้วก็การข้องแวะนี่ไม่ใช่แค่ระดับนายก ระดับรองนายกระดับกับผม แม่ทัพนายกองนี่เจอกันอยู่ตลอดเวลาผู้ว่าราชการก็เจอกันไปมาหาสู่กันทุกอย่างก็ราบรื่น แล้วก็เป็นในทิศทางที่จะเป็นไปได้ดี
ครับ
จนกระทั่งเหตุการณ์เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ที่โรงแรมดุสิตธานี นะฮะและหลังจากนั้นมาจนถึงการในแต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษา มันก็เปลี่ยน คล้ายๆความสัมพันธ์มันเลี้ยวหักไปเลยเพราะ
จริงๆแล้วความ
ว่าสิ่งที่ท่านสมเด็จฮุนเซนได้พูดมันก็ 2-3 ประเด็นด้วยกัน หนึ่งคือการยอมรับบุคคลที่มีปัญหาทางด้านศาล นะฮะแล้วก็อันที่สองก็ ศักดิ์ศรีของประเทศไทยนั่นก็แน่นอนนะฮะแต่ว่า ไม่เคารพในกระบวนการยุติธรรมทั้งที่เราก็ได้บอกว่า ทุกคดีที่คุณทักษิณและครอบครัวต้องเผชิญอยู่ในคุณทักษิณได้ตั้งทนาย
ครับ
และนอกจากนั้นคุณทักษิณยังฟ้องพวกเราอีก
อืม
แล้วจะมาบอกได้ยังไงว่ากระบวนการยุติธรรมไม่ยุติธรรมแล้วยังมีคดีบางอันที่ภรรยาของคุณ
ครับ
ทักษิณเองก็หลุดคดีก็เป็นไปความโปร่งใสไม่มีการแทรกแซงทางการเมืองถ้าไม่มีการแทรกแซงทางการเมืองมันก็ต้องว่ากันไปให้เต็มที่นี่เป็นสิ่งที่เราได้เรียนให้ทางสมเด็จฮุนเซนทราบ
ครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าเขาเคยชินที่เขาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมได้ก็เลยคิดว่าของเราก็อาจจะแทรกแซงได้
คงจะพูดว่าคนละระบบกันแล้วกันนะฮะเพราะพูดในฐานะรัฐมนตรีมันก็จะเป็นปัญหาเยอะนะไม่อันนั้นครับ
ทีนี้คุณคำนวณเห็นอย่างไรที่รัฐมนตรีบอกว่า
ครับ
ความสัมพันธ์ก็ดูดีแต่ว่ามันเพิ่งเลี้ยวหักไปเมื่อเดือนตุลา ความจริงการเลี้ยวหักนั้นเริ่มมีทรายหรือมี อาการตั้งแต่พลเอกชวลิตไปเยือนกัมพูชาหรือเปล่า
ก็ชัดเจนนะฮะก็แปลว่าทาง คุณทักษิณทางพลเอกชวลิตเนี่ยก็คงเขาเรียกอะไรอ่ะเปิดยุทธการ ครั้งใหม่นะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับที่กลุ่มคนเสื้อแดงชุมนุม ปลายพฤศจิกาไปจนถึงตลอดธันวาบอกว่าจะเอาให้ถึงล้านคน
อืม
บอกว่าไม่ชนะไม่เลิกอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันสอดคล้องต้องกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สมเด็จฮุนเซนก็คือ มองในมุมของ คุณทักษิณเนี่ยสมเด็จฮุนเซนก็เป็น หมาก ตัวหนึ่งของคุณทักษิณ
อืม
แต่ผมว่ามองในมุมของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยคุณทักษิณก็คือหมากตัวหนึ่งของสมเด็จฮุนเซน
อืม
การเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่า สองท่านนี้ใครใช้กัน
อืม
และใครได้ประโยชน์มากที่สุดในอนาคต
ครับ ขอลงรายละเอียดนิดหนึ่งคุณคำนูณเห็นอย่างไรวันที่พลเอกชวลิตเดินทางไปกัมพูชาแล้วก็พอเวลาเดินทางกลับ
ครับ
ก็ออกมาบอกว่า ภรรยาของสมเด็จฮุนเซนถึงกับร้องไห้สมเด็จฮุนเซนก็บอกว่าทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรมจากประเทศไทย ขณะนี้กำลังปลูกบ้านสวยงามไว้ให้ และแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็บอกว่า พลเอกชวลิตได้ต่อโทรศัพท์และพูดกับคุณทักษิณต่อหน้านักข่าว
ก็เป็นเรื่องที่ เป็นการจัดฉากขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า สมเด็จฮุนเซนนั้นเอื้อเฟื้อต่อคุณทักษิณ
อืม
คุณทักษิณมีสัมพันธ์อันดีกับสมเด็จฮุนเซนซึ่งในกรณีนี้เนี่ยด้วยความเคารพจริงๆผมรู้จักพลเอกชวลิตมานาน แล้วก็เห็นว่าท่านเป็น ทรัพยากรที่มีค่าของประเทศมีความสามารถนะฮะ ผมค่อนข้างเสียใจที่ท่าน เลือกที่จะมีบทบาทในช่วงนี้ในลักษณะเช่นนี้ ความจริงเนี่ย การที่ท่านบอกว่าจะไปอยู่พรรคเพื่อไทยอะไรเนี่ยเราก็ต้องเคารพท่าน
ครับ
นะฮะ ท่านไปบอกว่าจะสร้างความสมานฉันท์ขึ้นมาโดยไปอยู่ในขั้วของความขัดแย้งเสียเองเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าท่านต้องการจะสร้างความสมานฉันท์จริงเนี่ยนะฮะ ท่านควรจะทำอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ในพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่ทำในลักษณะนี้ซึ่งมันจะทำให้ความขัดแย้งเนี่ย ไม่ใช่ระหว่าง คนในประเทศเท่านั้นแต่มันมีโอกาสจะบานปลายขยายตัวไปสู่ ระหว่างประเทศด้วยระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วย
ตอนนั้นคุณคำนวณคิดไหมครับว่าพลเอกชวลิตก็คงพูดไปเรื่อยๆอย่างนั้นฟังยากไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่แล้วคุณฮุนเซนเดินทางมา ในการประชุมอาเซียนบวก6ที่หัวหิน ชะอำหัวหิน ตกลงคุณฮุนเซนเลยเดินเข้าไปหา นักข่าว แล้วก็พล่ามออกมาบอกว่าจะไม่ส่งตัวคุณทักษิณกลับประเทศไทยด้วยเพราะว่าคุณทักษิณเป็นนักโทษการเมืองและไปเทียบคุณทักษิณกับองซานซูจี
ก็เป็นเรื่องจงใจ เป็นเรื่องจงใจประกาศให้รู้อาจจะเป็นความเชื่อ ของสมเด็จฮุนเซนอย่างนั้นจริงๆและต้องการประกาศอย่างนั้นก็คือ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง
ทำไมก่อนหน้านั้น
และเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนี่ไม่ผิด
ไม่ประกาศแต่เมื่อพลเอกชวลิตไปเยือนพูดแล้วก็พออีกไม่กี่วันเลย 2-3 วันเท่านั้นเองฮุนเซนมาประเทศไทยก็มาพูดอย่างนี้
ก็มันก็คงเป็น เป็นเรื่องต่อเนื่องนับ1 2 3เป็นจังหวะก้าว
มันเป็นพล็อตกันมาทั้งหมดหรือเปล่า
เป็นขั้นตอนเหมือน มันทำให้คนมองเนี่ยไม่มีทางคิดเป็นอื่นได้เลยนอกจากเป็นพล็อต
อืม
แน่นอนครับมีผู้พยายามที่จะแก้ว่าที่สมเด็จฮุนเซนมาพูดแบบนั้นเนี่ยเพราะเขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆ
อืม
แล้วเขาเดินเข้ามาหานักข่าวเนี่ยต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะฮะเพราะว่าที่พลเอกชวลิตไปแล้วเกิดเป็นข่าวในประเทศไทยมีความไม่พอใจสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเมื่อเขามาถึงเขาก็ต้องการจะชี้แจง
อืม
มีผู้ที่พยายามจะมองสมเด็จฮุนเซนด้วยความเข้าใจอย่างนั้นโอเคผมรับฟังและผมเข้าใจแต่เหตุการณ์เนี่ยเมื่อมาถึงวันนี้เนี่ยย้อนไปดูแล้วเนี่ย มันไม่ชวนคิดเป็นทางอื่นเลยนอกจากว่า มันเป็นเรื่องที่มีการวางไว้เป็นลำดับเพราะหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเผื่อว่าท่านบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยท่านก็ควรจะเชื่อรองนายกสุเทพกับรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกประวิตร
อืม
ที่เข้าไปคุยกัน3ชั่วโมงนะฮะแต่ว่า นอกจากท่านไม่เชื่อแล้วเนี่ยท่านก็ยัง เลยไปไกลจนถึงขนาด ให้พระมหากษัตริย์กัมพูชา แต่งตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาประเทศซึ่งเป็นเรื่องใหญ่โตขยายไปใหญ่อีกนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ ยุทธการในช่วงปลายปีนี้